สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนธันวาคมปี 2564 เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ เรามาเช็คดวงชะตากันค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี 2564 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าในเดือนนี้มีดาวหลายดวงทำการโคจรโยกย้ายนะคะ และการโคจรโยกย้ายของดาวแต่ละดวงนั้นส่งผลต่อตัวของเจ้าชะตาอย่างแน่นอนค่ะ มีทั้งดีมีทั้งด้านที่ต้องระมัดระวังปนกันไปภายใน1เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือต้องตั้งสติและก็ต้องรอบคอบในการใช้ชีวิตให้มากๆเลยนะคะ อย่างไรก็ตามดาวพระเสาร์ดาวการเงินของคุณยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการทองสำหรับชาวลัคนาราศีธนูไม่น่าห่วงอย่างแน่นอนค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนรักคู่รักนะคะ การงานการเงินไปได้นะ รวมถึงชาวลัคนาราศีธนูจะมีเกณฑ์วางแผนทางการเงิน คุณเป็นคนที่มองการไกลค่ะ เวลาคิดอะไรจะคิดถึงระยะยาว จะมองถึงอนาคตจะวางแผน 5 ปี 10 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จะต้องเก็บเงินยังไง เพราะฉะนั้นสมัยไม่ค่อยห่วงเรื่องการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ซึ่งยิ่งในช่วงนี้เป็นจังหวะที่คุณหาเงินหาทองได้ การเงินดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายและการวางแผนต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยค่ะเรื่องรายจ่ายของชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินก้อนนะ ถ้าสำหรับใครมีแพลนที่จะใช้เงินในช่วงเดือนธันวาคมนี้อยู่แล้ว ถือว่ามันเข้าเกณฑ์นะคะทำตามดวงชะตาเข้าเกณฑ์ที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินก้อนนะ อย่างเช่นคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะทำประกันสิ้นปีนี้ คุณจะซื้อกองทุนต่างๆ คุณจะซื้อ เขาเรียกว่าซื้อทรัพย์สินบ้านรถนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ใช้เงินก้อนไปกับเรื่องใดก็ตาม นะถือว่าล้อตามดวงชะตาแต่ถ้าใครไม่ได้มีแผนไม่ได้มี plan ในเรื่องของการใช้เงินค่ะระมัดระวังนิดนึงมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายจุกจิกนะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดรายจ่ายยิบย่อย ทำให้คุณต้องจ่ายแล้วจ่ายอีกบางครั้งมันเป็นการจ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยนะต้องรอบคอบในการใช้จ่ายเงินด้วยค่ะรวมถึงการใช้จ่ายเงินของชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะมีการชำระหนี้หรือปลดหนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะเหมือนกับว่าทำงานทั้งปีเก็บเงินมาได้แล้วในช่วงสิ้นปีนี้ตั้งใจจะตัดหนี้ตั้งใจจะชำระหนี้บางส่วนนะทำให้คุณ รู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบาสบายมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของภาระหนี้สินก็จะลดน้อยถอยลงด้วยนะหรือบางคนเป็น ไปในทางอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือเป็นไปในเรื่องของการกู้ธนาคารกู้ซื้อหลักทรัพย์อย่างเช่นกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถได้ทรัพย์สินมาครอบครองแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะใครจะทำเรื่องกู้กับธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนะคะ ไม่พอเท่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีธนูคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดช่องทางรายได้ใหม่ๆช่องทางทำเงินใหม่ๆคือเรื่องราวทางการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษเงินฟลุกๆเงินจากอาชีพเสริมจ็อบเสริมจ็อบพิเศษต่างๆเงินจากความรู้ความสามารถเงินจากการตั้งใจพยายามในการทำงานรวมถึงมีเกณฑ์ได้เงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันต่างๆนะคะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีปัญหาคาราคาซังด้านการเงินมานานนะซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องไกล่เกลี่ยเป็นปัญหาจากการเรียกร้องผ่านทางคดีความต่างๆในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีเกณฑ์ยุติลงได้ค่ะใครที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับด้านคดีความมีคู่กรณีมีคู่ขัดแย้งต่างๆนะคะต้องเจรจาถึงศาลถึงโรงพักอะไรอย่างนี้นะมันจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคอยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับคุณได้เป็นอย่างดีค่ะในด้านการงานสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้รับมอบหมายหน้าที่เพิ่มขึ้นมีภาระหน้าที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะใครที่เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศหรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานจากบอสจากเจ้านายให้คุณรับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญสำคัญหรือว่าไปคุยกับลูกค้ารายใหญ่หรือว่าได้รับมอบหมาย หน้าที่ที่มันเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงบางคนมีเกณฑ์ดีนะคะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะสิ้นปีนี้จะมีการประเมินเกิดขึ้นนะคะบริษัทใดองค์กรใดที่จะมีการประเมินพนักงานก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูตั้งใจทำงานคุณมีเกณฑ์ที่จะผ่านการประเมินนะคะแล้วก็มีผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงด้วยมันเหมือนกับคุณได้โดดเด่นได้ชายออกมาในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจ มีโอกาสที่จะขยับขยายได้ทำงานที่ข้องเกี่ยวกับผู้คนมากยิ่งขึ้น บางครั้งคนที่ทำธุรกิจมีหน้าร้านอาจจะเอาผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของตัวเองเข้าไปข้องเกี่ยวกับโลกออนไลน์ เข้าไปข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียล แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน มีคนให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุน มีคนที่คอยอยู่เบื้องหลังค่ะ นั่นก็คือคนรักคู่รัก หรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะ งานกับบ้านจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณใช้บ้านเป็นสถานที่ทำงานนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนบ้าน เอาส่วนหนึ่งของบ้านมาเปิดเป็นร้าน เอาส่วนหนึ่งของบ้านมาเป็นออฟฟิศ เอาส่วนหนึ่งของบ้านมาเป็นที่สต็อกของสต็อกสินค้าประมาณนี้นะคะ หรือถ้าไม่เช่นนั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูก็มีเกณฑ์ที่จะดึงคนในบ้านเข้ามาช่วยเหลืองานของคุณนะคะ ดึงคนรัก ดึงคู่รัก เข้ามาช่วยเหลืองานของคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะ อารมณ์ของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะ เป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะ ซึ่งชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นราศีธาตุไฟอยู่แล้ว ถ้ายิ่งคุณใจร้อนหรือตัดสินใจเร็วจนเกินไป สมัยมองว่าความผิดพลาดต่างๆนานามันก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นสโลว์อีกนิดนึงช้าลงสักนิดนึงจะดีกว่านะคะใครที่เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้านะคะ หรือเป็นเจ้าของกิจการที่มีลูกน้องมีบริวารนะ ตรงนี้ต้องพยายามลดการปะทะลดการมีปากมีเสียง พยายามเขาเรียกว่าพยายามเอาใจลูกน้องจะดีกว่า เอาใจบริวารจะดีกว่า ดีกว่าการที่จะไปดุด่าว่าเขาประมาณนั้นนะคะ พูดกันดีๆ เขาทำอะไรผิดให้เคลียร์กันดีๆ ช่วงนี้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ไม่ควรจะพูดจาด้วยคำหยาบคายหรือว่าไม่ควรจะพูดจาไปในด้านลบๆนะคะ ไม่ควรที่จะประทะหรือมีคารมมีปากเสียงกับใครในเดือนนี้มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งเรียกว่าสุริยคราสเกิดขึ้น ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีธนูใช้คำพูดคำจาที่มันอ่อนโยนประนีประนอม คิดดีทำดีพูดดี แล้วสิ่งดีๆจะดึงดูดเข้ามาที่ตัวคุณนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่คู่ของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่คนรักคู่รักไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเขาอาจจะงานหนัก เขาอาจจะเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นจังหวะที่คุณต้องเทคแคร์ดูแลนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดชาวลัคนาราศีธนูกลับกลายเป็นว่าคุณมีเสน่ห์นะ แต่คุณไม่ค่อยเปิดใจ ยังไม่อยากที่จะมองหาใครในตอนนี้เหมือนกับคุณมุ่งไปที่เรื่องของการงานและมุ่งไปที่เรื่องของการเงินมุ่งไปที่การดูแลครอบครัวซะมากกว่านะคะ เรื่องของสุขภาพระมัดระวังผลที่มาจากอากาศเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ แล้วก็ระมัดระวังการเป็นหวัดไม่สบายระบบทางเดินหายใจมีน้ำมูกคัดจมูกเจ็บคอ นะคะ ช่องปากช่องคอช่องท้องด้วยนะคะ อยากจะให้ดูแลสุขภาพกันให้เยอะๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็คร่าวๆเท่านี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ